สอนดูผู้ติดตามนะคะ เสียงแปลกก็ขออภัยนะเพิ่งตื่น กดตามเลยนะคะ เราเข้าไปที่ Google นะคะ นี่นะ มันจะมีอยู่ข้างบนนะคะ นี่นะ Google อันข้างบนนี้นะคะบึบแล้วให้พิมพ์คำว่า YouTube เข้าไปนะคะ YouTube Studio เนอะนี่นะคะของพิมพ์มีแล้ว นี่นะปึ๊บ อ่า พอเสร็จแล้วนะคะทุกคนเราก็พอเจอแล้วก็คลิกเข้าไปเลย แล้วก็นะคะ กดมาตรงนี้นะ นี่นะคะ ให้คลิกเข้าไปเลยนะคะ ตรงนี้นะ S I G N I N เลยนะคะ คลิกเข้าไป อ้าว อ่า มันจะมีหน้า YouTube Studio นะ Studio หรือ Studio เรียกได้ทั้งสองอย่างเลยพิมพ์เรียกมันว่า YouTube Studio นะคะ รอแป๊บหนึ่งนะคะ เน็ตไม่ค่อยดีนะ ใช้ Wi-Fi เอา ใช้ Wi-Fi เอา นี่นะทุกคนใช้ Wi-Fi นะ ช้าจุงเบย อ่า <coughs> เข้ามาหน้าต่างนี้แล้วนะคะ คุณสามารถใช้สองนิ้วเนี่ย บีบขยายได้เนาะ อึ๊บ อย่างนี้นะคะ อันนี้นะสมมติว่านิ้วเราใช่ไหม แบบนี้นะคะ บีบขึ้นบีบลงก็ได้เนาะ แบบนี้นะคะ บีบขึ้นหรือว่าบีบลงก็ได้นะคะ ปึ๊บ อ่า ให้ขยายมาตรงนี้นะคะ แถบตรงนี้นะ ผู้ติดตามล่าสุด อ่า แล้วก็กดคำว่า ดูทั้งหมด โอ้ย โอ้ยวงไม่ดี อ่ะ กดไปคำว่าผู้ติดตามดูทั้งหมดนะคะ แล้ว อึ๊บ กดเข้าไป อ่า มันก็จะมีนะคะ นี่นะ รายชื่อช่องอยู่นะคะ แล้วก็จะมีวันที่ติดตามนะทุกคนเลื่อนไปเลยนะคะ เออวงผิดคุณขออภัย นี่นะคะ มันก็จะมีวันที่ติดตามอยู่นะ มันจะขึ้นอยู่ข้างบนนะคะ อันนี้พิมพ์บนไม่ค่อยดีอ่ะ เสร็จแล้ว ถ้าแถบนี้นะคะจำนวนผู้ติดตาม มันก็จะอารมณ์แบบไปเรื่อยๆนะคะ ถ้า เออ เราจะติดตามกลับก็ได้นะคะ ไม่ว่าอะไรเนาะ อ่า ต่อไปนะคะ ให้กดตรงนี้นะคะ เพื่อไปต่อนะคะ คลิกเข้าไปเลย มันก็จะบอกว่าหน้าถัดไป ถ้ามันขึ้น ถ้ามันไม่ขึ้นว่าหน้าถัดไปคือไม่ได้นะ นี่ค่ะ มันก็จะมีนี่นะ มันจะมีคำว่าช่องอยู่นะคะ ปุ๊บ พอเรากดมาแล้วก็จะรู้เลยนะคะ ว่าใครติดตามเรา อ่า นี่นะคะ วันที่ติดตามก็จำนวนตามนี้นะคะ อึ๊บสมมติเพื่อนพิมพ์นะคะ คนที่สองนะ นี่นะคะ ฟ้าใสนะคะ คือวงที่ช่วงไม่ได้วงนะเราก็ ก็คือ สิบสองธันวายี่สิบเอ็ดนะคะ ช่องสำรองหรือเปล่าไม่ใช่ ผู้ติดตามสองร้อยยี่สิบเอ็ด เราก็ดูผู้ติดตามได้นะคะ ในแถบนี้เนาะ อันนี้นะคะก็เป็นเทคนิคสอนนะ ฮะถ้าสมมติว่าเราจะกดกลับไป เรากดตรงนี้นะคะ แต่ว่าจะกดถัดไปถึงจะดูว่าผู้ติดตามมีมีใครบ้างนะคะ ปึ๊บ โอ้โห นี่ไง ทุกคนถามว่า เอ๊ะ ทำไมพ่อติดตามลูกได้หรอ ก็คือ จะบอกยังไงดีอะ พิมพ์เล่นโทรศัพท์พ่อแล้วก็เอามาติดตามช่วงแรกๆนะคะ ก็แบบ โอ้โห เนี่ย สิบแปด สิบแปดพฤษภา โอ้โห คือนานมาก ไม่ใช่ดิ นี่นี่นี่หกธันวาสองพันยี่สิบเอ็ด อันนี้ใคร เราสามารถติดตามผู้ติดตามกลับได้นะคะ อ่า โนไอมี่ สะอะ อ่านอ่านถูกไม่รู้ ไปต่อค่ะ หมดหรือยัง นี่ค่ะ คือพิมพ์แบบอ่านไม่ค่อยออกนะคะ เดี๋ยวอ่านชื่อเขาผิดอีกนะคะ มาต่อไปกันค่ะ โอ้ย โอ้ย แคทฟูดแล้วก็ เจ อาร์ สายสุดนะคะ อ่า แค่นี้นะคะ ก็ถามว่ามันจะมีไปต่อไหม ถ้ามันขึ้นสีแบบนี้คือไปต่อไม่ได้แล้ว เราจะต้องใช้สีนี้นะคะ กลับไปค่ะ ปึ๊บ กลับไปแล้วก็สามารถติดตามผู้ติดตามได้เลยนะคะ อ้า กดผิด ขอโทษนะคะ ขอโทษ ขอโทษ ขอโทษนะ ถ้าเราเลิกติดตามก็ขอโทษนะคะ กดผิดจริงๆ อ่า ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะคะ สำหรับสอนดูผู้ติดตามแบบง่ายๆเลยนะคะ อ่า เขาถามว่าดูผู้ติดตามที่ไหนนะคะ ปึ๊บ ออกไปก่อนค่ะ ออกแถบนี้ไปนะคะ เมื่อจะมีแถบนี้นะคะ ข้อมูลวิเคราะห์ของช่อง ใช้นิ้วขยายไปนะคะ อ่า มันก็จะมีว่าผู้ติดตามปัจจุบันนะคะ เท่าไหร่เนาะ ของพิมพ์สามร้อยสิบห้านะคะ ถ้าใครที่ยังงงๆก็สามารถดูได้หลายๆรอบเลยนะคะ อ่า อันนี้ก็วิดีโอนะคะ มันจะแบบ อันนี้ก็ดีค่ะ อะไรอะ ต่อไปขอเพลงเรารักแกถ้าเป็นสิริวิทย์โนรา <coughs> อันนี้ อันนี้นะคะ ทอดจริงๆ ทอดจริงๆอาจจะปิด อ่ะ เดี๋ยว ถ้าท้อจริงๆอาจจะปิดแล้วไม่เปิดเลยก็ได้นะคะ ใช่ อันนี้ช่องพ่อ เอาของพ่อมาคอมเมนต์จ้ะ ปุ๊บ นี่นะคะทุกคน มันก็จะเป็นคำว่า เดชบอร์ดของช่องนะคะ นี่นะ ต้องกดมาตรงนี้นะคะ อย่างเดียวนะ ถ้ามันเด้งมาหน้านี้คือสำเร็จแล้วนะคะ แล้วก็กดไปที่ผู้ติดตามเลยเนาะ ความคิดเห็นล่าสุดนะคะ ดูเพิ่มเติมเนาะ อุ้ยกดผิด ปึ๊บ อ่า คอมเมนต์อย่างที่เราไม่ให้ใจนะคะ อ่า บวกสอง บวกสอง ปึ้ง ให้ใจไป อ่า ชอบชอบ ช่องพ่อพี่เอง แต่เพจเลยก็ได้นะคะ ใช่ <coughs> โอ๊ย ต่อไปขอเพลง โอ้ยไม่เห็นนะมันบัง มันบัง เรารักแกเป็นคู่รักเพราะว่าพอโกได้ไหมคะ ตอบกับเขาค่ะว่า ได้ค่ะ สามารถมาตอบคอมเมนต์ในนี้ก็ได้นะคะ อึ๊บ เอ้ยเขียนผิด โอ๊ย ให้ตอบกลับ ได้ค่ะ <coughs> จะลองดูนะคะ แล้วก็ตอบกลับนะคะ กดคำว่าตอบกลับ ได้ค่ะ จะลองดูนะคะ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe มันด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไปแล้วนะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย ไปลองทำกันดูนะคะ บ๊ายบายค่ะ